มันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เอง ที่ผมรู้สึกรักที่จะเรียนวิชาคหกรรม วิชาเลือกที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเลือกเรียน ใกล้มาก ใกล้จนมีแต่เธอกับผมเท่านั้น จะยังไงดีอะ ทักก่อนดีไหมวะ
เขื่อนธัญบุรี
มาจ้า
นลินทร์
นั้นไง แน่จนได้
การดา
พูดตามกู สวัสดีครับ มีท่านิดหน่อยฝึกเก๊กหล่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เละ
สวัสดีครับ ได้ใช่
ต้องหาวิธีการ เลี่ยงการเผชิญเสี่ยงระหว่างมึงกับกามปูเข้า
เหลือเชื่อ รู้สึกว่าซีนนี้ในชีวิตของผมมันโคตรจะโรแมนติกเลยฮะ สวยแล้วกู
ไหนอะเบอร์
ศูนย์แปดแปดแปดเจ็ดแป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 ด
ฟังสะปวด
ฉันว่าเทพชายไม่ต้องแล้วจ้าฉันคิดดูแล้วอะที่ให้เทพชายโทรไปจีบกามปูแทนฉันอะมันก็เท่ากับว่าฉันเนี่ย ไปหลอกกามปูเข้าเหมือนกัน
ไม่ทันแล้วว่ะ